โอ้ เป็นสัญญาณที่ดีมากทีเดียวเนี่ย ที่คณะผู้บริหารการศึกษาและครูบาอาจารย์จากสิบสองเขตการศึกษาทั่วประเทศ มาร่วมสัมมนาการเขียนหลักสูตรพัฒนาศีลธรรมให้แก่เยาวชน ถูกหลักวิชาเลย ตอนนี้ยังไม่สายเกินไปอยู่ในระดับแปดโมงเช้าเนี่ย ของชีวิต ก็ เพราะเรา ย่อหย่อน จนหย่อนยานไปแล้วเนี่ย ในเรื่องการปลูกฝังศีลธรรมเนี่ย แก่เยาวชน อย่างที่ครูไม่ใหญ่ พูดเรื่อยๆแหละ เด็กน้อยเกิดมาใหม่ ก็ ต้องการจะศึกษาเรียนรู้จากผู้ อยู่ในโลกนี้มาก่อนผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ เพื่อจะได้ดำเนินชีวิตได้ถูกต้อง ปิดอบายไปสวรรค์มีความสุขในปัจจุบัน แต่ว่าถ้าหากขาด ต้นบุญต้นแบบที่ดีก็ไม่ทราบจะเอา ใครเป็นตัวอย่าง และยิ่งมีสื่อต่างๆคอยเสี่ยมสอนไม่ใช่สั่งสอน ให้ คิดนอกกรอบ ใน ทางศีลธรรม ไปอยู่ในกรอบของ ความหมกมุ่นในกามเนี่ย ในเรื่องเพศ แบบชิงสุกก่อนห้ามอะไรอย่างนั้น ก็หมกมุ่น ปัญหาต่างๆก็เกิดขึ้นตามมาอีกเยอะแยะ เราจะมาแก้ปัญหาด้วยวิธีการดังที่ได้ทำแจกนู่นแจกนี่นั้น แก้อย่างนั้นเรียก แก้ปัญหาเพื่อสร้างปัญหา เห็นไหมจ๊ะ ทำผิดให้มันถูก และตอนนี้นี่ สว่างแล้ว โลกสว่างแล้ว เมื่อผู้ให้แสงสว่างคือคณะผู้บริหารการศึกษาและครูบาอาจารย์ จากสิบสองเขตการศึกษาทั่วประเทศ มาร่วมสัมมนาเขียนหลักสูตรนี่ พัฒนาศีลธรรมให้แก่เยาวชนนี้ แสงสว่างกำลังเรืองรองแล้ว นะจ๊ะ ก็เป็นสิ่งที่ดีมากซึ่ง ครูไม่ใหญ่ชื่นใจนะ ก็ หวังว่า คณะผู้บริหารการศึกษาและครูบาอาจารย์ทั้งหมดทุกเขต การศึกษาทั่วประเทศ ก็จะประสบความสำเร็จ ในการเขียนหลักสูตรนี้ แต่เขียนแล้ว ก็ต้องไปสอน ให้เด็กๆได้ศึกษา ศึกษาแล้วก็ให้เขาไปฝึกฝน ฝึกฝนแล้วก็ให้ไปแนะนำต่อๆกันไป สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้น บนผืนแผ่นดินไทยของเรา แล้วเราก็จะได้ชื่อว่าเป็นประเทศต้นแบบ ที่ดีของโลกในยามที่โลกขาดแคลนตัวอย่างดีๆให้ดู ตอนนี้เรากำลังไปเอาแบบของ วัฒนธรรมของประเทศที่ ผิดพลาดไปแล้วแล้วไม่รู้จะแก้อย่างไร ปล่อยเลยตามเลยระบาดมาถึงตอนนี้แล้ว ดังนั้นนี่เรา ไม่ควรจะเป็นแบบ โดมิโนเขาเรียกโดมิโนล้มกันตามๆไป ต้องเป็นแรงปะทะ นี่ ตีกลับขึ้นไปเลยนี่ ต้องกล้าคิดนอกกรอบ แห่งสิ่งไม่ดีเหล่านั้นต้องกล้าคิด นี่สำคัญทีเดียวนะจ๊ะ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจไว้ด้วยดี